สวัสดีครับ วิเคราะห์เหรียญเหมือนเดิมนะครับ เหรียญแรกก็ btc นะครับ btc เบื้องต้นตอนนี้มันก็หลุดออกจากกรอบไซด์เวย์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูครับว่ามันเด้งลงเนี่ยมา retest หรือเปล่า แล้วขึ้นต่อ ก็ถ้าขึ้นต่อดูที่ 24,500 นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ 26,300 แต่ถ้าหลุดลงมาก็แนวเดิมครับ 21,500 แต่เบื้องต้นก็ยังไม่เสียทรงนะครับ จะลงมา 21,500 ก่อนแล้วขึ้นไปต่อ ก็ยังเป็นไปได้อยู่ Ethereum อันนี้ก็แผนเดิมครับ เห็นไหม จิ้มแต่ไส้ที่ 54,000 เนาะ ถ้าจะไปต่อให้มันยืนเหนือเต็มแท่งแบบนี้ครับ สามารถไปต่อได้ที่ประมาณ 62,000 แต่ถ้าเป็นไส้ก็เหมือนเดิมครับ ไซด์เวย์ในกรอบ ประมาณ 51,000 ถึง 54,000 ถ้าหลุด 51,000 ก็มาดู 48,000 ครับ อันนี้แผนเดิมนะครับ ไซด์เวย์ไปยาวๆเนาะ ถ้ายืนเหนือ 65 ได้เต็มแท่ง ไปดูด้านบนนะครับ แต่ถ้าหลุด 60 เต็มแท่ง ดูข้างล่าง 56 นะครับ เนี่ย อันนี้คล้ายๆ Ethereum นะครับ เห็นไหม ขึ้นมาแต่ไส้ ก็ยังคงอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ถ้าหลุด 76 มาดู 62 แล้วก็ 66 แต่ถ้ายืนเหนือ 85.5 ได้ ดู 108 ADA อันนี้ก็ถึงแนวต้านเรียบร้อยนะครับ พอดีเป๊ะเลยเนาะ ก็ถ้ายืนเหนือเต็มแท่งได้ ก็ไปต่อ ประมาณ 15 บาท แต่ว่าถ้าเป็นไส้แบบนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เล่นระหว่างนี้เนาะ 12.22 ถึง 13.02 ถ้าหลุดก็ 10.92 แล้วก็อีกเป้าหนึ่งคือ 11.7 กิลไฟ อันนี้ก็ยังไม่ไปไหนเนาะ เหมือนเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นถ้าเลือกข้างล่างก็ 2.77 ถ้าเลือกข้างบนก็ 3.89 IMX อันนี้ก็ขึ้นไปยืนแล้วไม่ไหวเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามันลงมาเนี่ย จะเด้งที่ 20.23 หรือเปล่า ถ้าเด้งก็ไปดูต่อตรงนี้ ถ้ายืนได้ก็ไปตรงนี้นะครับ GRT อันนี้ก็ติดเส้น EMA อยู่นะครับ ยังผ่านไม่ได้นะ ก็เบื้องต้นถ้าขึ้นไม่ไหวก็ 2.94 ถ้าหลุดเต็มแท่ง ก็ 2.58 ถ้ายืนเหนือ 3.24 ได้ก็ 3.45 ส่วนใหญ่หลายๆเหรียญก็จะแผนเดิมนะครับ เพราะผมตีเป็น time frame day เนาะ มันจะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ Alpha อันนี้ก็ขึ้นมากินเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังยืนเต็มแท่งไม่ได้เนาะ เพราะงั้นก็ยังมีโอกาสลงไปที่ 4.55 ถ้าหลุดก็ 4.27 3.88 แต่ถ้าขึ้นมายืนเต็มแท่งได้ก็มาดู 6 บาท ซิก อันนี้ก็อยู่ในกรอบนี้นะครับ หลุด 1.7 ดู 1.49 ยืนเหนือ 1.97 ดู 2 บาทกว่าๆซิล อันนี้ก็ขึ้นมายืนได้เนาะ ยืนเหนือ EMA ด้วยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะไปต่อ แต่อาจจะลงมาเทสที่ EMA อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไปต่อเนาะ มาดูที่ 1.09 แต่ถ้าหลุด 0.8577 เต็มแท่ง ก็ดู 0.749 Ctxc อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไซด์เวย์ตรงนี้ไม่ไปไหน ถ้าหลุด 7.51 เต็มแท่งแบบนี้ มาดู 6.34 ถ้ายืนเหนือ 8.31 ดู 10.45 Luna อันนี้ก็ยังเล่นอยู่บนเส้นเนาะ ยังไม่ไปไหนนะครับ ถ้ายืนเหนือ 60 ไปดู 72 ถ้ายืนต่ำกว่า 53 ดู 44 XRP อันนี้ก็ยังไซด์เวย์เนาะ ถ้าดูใน time frame ย่อยนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนเนาะ ก็เดี๋ยวรอมาเลือกทางนะครับ ถ้ายืนต่ำกว่า 12.88 ก็ลงมาเนี่ยครับ 11.67 แต่ถ้าขึ้นไปต้านแรกดูที่ 14.56 ถ้ายืนเหนือได้ก็ 16.38 Solana อันนี้ก็แผนเดิมนะครับ คาดว่าจะขึ้นไป retest ที่ เส้น trend line ตรงนี้นะครับ ก็ต้องรู้อีกทีนึงว่ามันจะเบรกขึ้นไปเลยหรือว่า จะลงมา เอาเป็นว่าถ้าเป็นภาพนี้ มาดูที่ 808 ว่าหลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดก็มาดูเนี่ยครับ 650 แต่กลับกัน ถ้ามันเบรกขึ้นไม่ได้เนาะ ก็ดูเนี่ยครับ 1122 ดอท อันนี้คล้ายๆ Ethereum กับ Near นะครับ ก็คือขึ้นไปแต่ไส้เนาะ ยังยืนเหนือไม่ได้นะครับ เพราะงั้นก็อยู่ในกรอบตรงนี้ 200 ถึง 215 ถ้ายืนเหนือ 215 ได้ไปดู 237 ถ้าหลุด 200 เต็มแท่งมาดู 186.5 แล้วก็ 175 แต่เบื้องต้นก็ยังสวยอยู่นะครับ ยังยก low break high อยู่เนาะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวลุ้นนะครับว่ามันจะเบรกหรือเปล่า OP อันนี้เหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเนาะว่ามันขึ้นมาตรงนี้แล้ว all time high ใช่ไหมครับ คาดว่าเจ้ามือหรือว่ารายใหญ่อะไรเงี้ย ก็คงเทแถวนี้แหละ เพราะดูจาก volume เนาะ volume เยอะมากนะครับ เห็นไหม แต่ ราคาไม่ขึ้น คาดว่าน่าจะมีออเดอร์ตั้งทิ้งไว้ตรงนี้ เยอะมาก เนาะ เอาเป็นว่าก็ระมัดระวังแล้วกันครับ เพราะว่าจุดควรซื้ออย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันคือจุดนี้นะครับ ตั้งแต่มัน retest เนี่ย ตรงเนี้ยควรเล่น แต่ตรงเนี้ย ถามว่าควรเล่นไหมก็แล้วแต่คนนะครับ ถ้าใครสายซิ่งก็เล่นได้ แต่ว่า อย่าลืมว่ามันคือจุดสูงสุดเลยนะ ถ้ามันทุบลงไปก็คือยอดดอยของจริงเลยนะครับ ยังไงก็แล้วแต่แผนแต่ละคนแล้วกันเนาะ โอเคเหรียญอีกสักเหรียญแล้วกัน WAN นะครับ อันนี้ก็ ขึ้นมา 7.32 ตามแผนนะครับ แล้วก็เห็นไหม ยังยืนเหนือไม่ได้ เพราะงั้นก็เดี๋ยวรอดูครับว่า 6.21 เนี่ย รับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่ก็ 5.17 แต่ถ้ามันขึ้นไปยืนเหนือ 7.32 ได้ ไปดูต่อ 8.05 นะครับ แล้วก็ 8.8 โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ